ทำไมถึงต้องมี เอ็ม โอ ยู เอ็ม โอ ยู นั้นเพื่อจะให้รู้ว่าข้อที่มันไม่เห็นด้วยกันเนี่ยเอามาคุยกันนะว่าไม่เห็นด้วยเรื่องอะไรเช่นไม่เห็นด้วยเรื่องเส้นขีดที่มันไม่เหมือนกันเอามาคุยกันสิสมมติคุยกันไปคุยกันมาไม่ลงตัวเส้นอันนี้ฉันก็ไม่ถอยเธอก็ไม่ถอยสมมติค่ะ แล้วยังไงดีล่ะอ๋องั้นจะแบ่งผลประโยชน์เป็นไงอ่ะก็แบ่งกันนั่นแหละค่ะคือสิ่งที่คณะกรรมการต้องไปคุยกันต่อ
สมมุติถ้าตกลงไม่ลงตัวฉันไม่ถอยเธอไม่ถอยก็ต้องแบ่งกัน ขอถาม ถ้ามันเป็นของไทยเราต้องแบ่งให้ใครไหมครับ ไม่ต้อง ถ้ามันเป็นของไทยมันก็ต้องเป็นของ นี่คือแผนที่ที่เป็นพระบรมราชโองการครับ ผมนับถือพระเจ้าอยู่หัวมากกว่าทักษิณอยู่แล้วครับ ดังนั้นผมจะยึดเส้นนี้เพราะเป็นเส้นเดียวที่ประกาศโดยกฎหมายของประเทศไทยคือพระบรมราชโองการไม่มีแผนที่อื่นสำหรับประชาชนชาวไทยเท่ากับเป็นการประกาศว่าหากวันใดมีนักการเมืองคิดจะขายชาติขายบ้านขายเมืองให้กลับมาดูพระบรมราชโองการนี้ว่ากำหนดวิธีการเจรจาเอาไว้ล่วงหน้าตลอดไปในภาษาอังกฤษเขาถือว่าเป็น Royal Command คือคำสั่งจากพระมหากษัตริย์ และมันก็เป็นที่มาของเขตไหล่ทวีปที่เราเห็นเส้นกันอยู่ตอนนี้ ว่า เรามีพื้นที่เขตทะเลอาณาเขต สองหมื่นเก้าพันสามร้อยสี่สิบสี่ ตารางกิโลเมตร สิบแปด ล้านไร่ เรามีเขตต่อเนื่องอีกประมาณ สิบห้า ล้านไร่และพื้นที่ที่เป็นของไทยทั้งหมดเรียกว่าเขตเศรษฐกิจจำเพาะจากเส้นเขตไหล่ทวีปนั้นเป็นของประเทศไทยประเทศเดียว ห้าสิบห้า ล้านไร่ไม่ใช่พื้นที่ทับซ้อนกับใครทั้งสิ้นครับ ทำไมต้องมาคุยกันเรื่องนี้ ก็เพราะรัฐนายกรัฐมนตรีไทยไปเจรจากับกัมพูชาเป็นฝ่ายเร่งรัดอยากจะเอาพลังงานในอ่าวไทยมาใช้ และข่าวนี้เกิดขึ้นที่ South China Morning Post ก่อนนะครับภาพถัดไปครับ และยังปรากฏซ้ำใน Khmer Times ซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์ของเขมรเป็นฝ่ายลงนะครับเราเนี่ยรู้น้อยกว่าเขาอีกว่าฝ่ายไทยหวังว่าจะมีการต่อ เนื่องในเรื่องของการต่อรอง พลังงานในอ่าวไทยกับกัมพูชาภาพถัดไปครับและยังเจอใน Cambodia Daily ด้วยซึ่งเป็นฝั่งกัมพูชาเป็นฝ่ายบอกคนไทย หลังจากนั้น หนังสือพิมพ์ไทยเว็บไซต์ไทยก็เลยลงภาพถัดไปครับมาจากกรุงเทพธุรกิจจึงบอกว่าสื่อนอก ตีข่าวไทยกัมพูชาฟื้นเจรจาพื้นที่ทับซ้อนหวังปลดล็อกขุมพลังงานมูลค่าสิบล้านล้านบาท ในอ่าวไทยนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ใช่อยู่ดีขึ้นมาครับมันมีเหตุว่ามีคนไปเจรจากับกัมพูชาโดยที่คนไทยไม่รู้เลยไม่มีทะเลาะกันไม่เคยมีข้อขัดแย้งกันใดๆจนถึงปัจจุบันเรือประมงกัมพูชาข้ามมาก็ต้องถูกจับเพราะผิดกฎหมายผิดพระบรมราชโองการของในหลวงรเก้าครับ แล้วมันจะเป็นพื้นที่ทับซ้อนได้อย่างไรจริงไหมครับเรากำหนดอย่างนี้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบหก จนถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ที่ทักษิณชินวัตรมาเป็นนายกรัฐมนตรี แต่เมื่อสองเส้นไม่เหมือนกันเกิดมีความคิดในปี สองห้าสี่สี่ ที่เราไม่เคย ยอมรับและปฏิเสธมาตลอดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบหก เกิดมีความคิดว่าอยากเอาเส้นกัมพูชามาเจรจากัน เขาก็เลยประกบเส้นฝั่งไทยกับเส้นกัมพูชาขมวดกันกลายเป็นเส้นถัดไปที่เรียกว่าคือ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ และตอนนี้ก็เกิดสองเส้นภายใต้ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ กลายเป็นว่าจากที่เราเคยปฏิเสธเส้นกัมพูชา กลายเป็นไม่ปฏิเสธเส้นกัมพูชา ที่กระทำผิดกฎหมายทะเลสากลนายกดูภูมิใจมากนะครับ ว่าเกาะกูดเรายังคงเป็นของไทยซึ่งเป็นความคิดที่ตื้นเขินมาก ระดับนายกรัฐมนตรีแต่งชุดขาวและพูดจาแบบนี้ไปฟังกันครับ
ไม่เป็นไม่เป็นปัญหาเหมือนที่เราคุยกันไม่เป็นปัญหาค่ะเดี๋ยวเราต้องรอเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เดี๋ยวอันเนี้ยเดี๋ยวจะให้ทางทางเลขาส่งแผนที่ไปให้จะได้ไปลงว่าเขาแบ่งแบบไหนแล้วกันดีไหมจะได้เห็นเลยว่าจริงๆมันสามารถ Google ได้เลยนะคะว่าเส้นที่ สองพันสิบห้า ที่กัมพูชาขีดกับ สองพันสิบหก ที่เราขีดไม่เหมือนกันใช่ไหมคะแต่ที่กัมพูชาเขาขีดไว้เนี่ยเขาก็ได้เว้นเกาะกูดเราอ้อมเกาะกูดเรานะคะอ้อมเกาะกูดเราชัดเจนเลยว่าอ้อม
ดูนายกภูมิใจมากที่เขาอ้อมเกาะกูดเป็นบุญเป็นคุณให้ แต่คุณทักษิณ สงสัยจะลืมไปว่าคุณอยู่เบื้องหลัง เพราะ มีแต่คนพูดเรื่อง เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ จนลืมเอกสารอีกหนึ่งฉบับคนที่มาค้นให้คือหม่อมหลวงวันวิภาจรูญโรจน์ เพราะเอกสารฉบับนี้ไม่อยู่ในอินเทอร์เน็ตถูกลบทิ้งหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นภาพต่อไปนี้ใครเห็นแล้วถ่ายไว้ช่วยแชร์ในอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับมันจะได้อยู่ในสารระบบ ท่านอาจารย์หม่อมหลวงวิภาหาให้ผมจนเจอคือแถลงการร่วมทักษิณกับฮุนเซน ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ปีเดียวกัน ก็คือทักษิณกับฮุนเซนลงนามรับรอง เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ ในฐานะนายกรัฐมนตรีที่ไม่สนใจพระบรมราชโองการทั้งคู่ครับ ตอนทำ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ มันอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ สองห้าสี่ศูนย์ สัญญาก็ต้องผ่านความเห็นชอบจากรัฐสภาซึ่ง เอ็ม โอ ยู ไม่ผ่านความเห็นชอบจากรัฐสภา แถลงการร่วมระหว่างทักษิณฮุนเซนก็ไม่ผ่านความเห็นชอบจากรัฐสภาไทยดังนั้นต้องถือว่าเป็นโมฆะครับ ภาพถัดไปครับ ปี ห้าสิบ ก็มีรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบต้องผ่านรัฐสภาเช่นเดียวกันแม้กระทั่งกรอบเจรจาก็ไม่ได้ผ่านในสิบปีนั้นเช่นเดียวกันครับภาพถัดไปครับ มาตราหนึ่งเจ็ดแปดรัฐธรรมนูญปัจจุบันก็ระบุว่าต้องผ่านความเห็นชอบจากรัฐสภาเช่นเดียวกันครับ เพราะมันโมฆะตั้งแต่แรกและนับตั้งแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะทำให้มันเป็นโมฆะจริงๆครับหลังจากนี้ ช่วยรักษาเอาไว้ช่วยกันปกป้องเอาไว้ไม่ใช่แค่เส้นนี้แม้กระทั่งการเจรจาก็ต้องเป็นไปตามกฎหมายทะเลสากลไม่ใช่การตกลงกันระหว่างทักษิณกับฮุนเซนครับขอบคุณครับ แม้กระทั่งการเจรจาก็ต้องเป็นไปตามกฎหมายทะเลสากลไม่ใช่การตกลงกันระหว่างทักษิณกับฮุนเซนครับขอบคุณครับ